คือมันมันต้องเข้ามาได้ตั้งนานแล้วครับกฎหมายจริงๆมันมีมันฟ้องร้องได้อยู่แล้ว แต่เมื่อเมื่อในการฟ้องร้องไปปังเนี่ยโอ้โห ทำไมคุณคนเดียวต้องทำลายวงการพระผมไม่เข้าใจ มันจะทำให้ชื่อเสียงคุณน่ะ ภาพลักษณ์คุณน่ะกับคนจากคนใหญ่อ่ะมันเสียหายไปด้วย ปรากฏว่า พระที่มีบัตรองค์เนี้ย เอาออกไปขายแล้ว โดนตีเกมสิ่งที่ได้รับคำตอบกลับมามันช็อกครับ คือเซียนพระคนนั้น ไม่ซื้อพระองค์นั้นไปอยู่ที่ไหนรู้เขาจำได้ว่าเป็นพระเขา แต่เขาบอกว่า เขาไม่ซื้อ จะเรียกสองแสนแปดคือแม่ผมเรียกเอาสองแสนห้าแล้วกัน นะครับก็บอกไปสองแสนห้าแต่สิ่งที่ได้ตอบกลับมามันช็อกครับ มันคือเซียนคนนั้นน่ะ นึกว่าเขาอ่อนมั้งครับ ต่อเข้ามาแสนห้า มีประเด็นที่มีพระขายออกไป นะครับ คือต้นสายปลายเหตุอ่ะผมก็เพิ่ง จะรู้ นะครับ มันมันจะมีเป็นกระป๋องลูกเป็นขวด อ่านะมันจะมีเป็นขวด นะฮะ โอเค นะครับ ผมก็มีรู้โดยละเอียด เมื่อไม่กี่วันนี้คือ พระซื้อไป สามแสนแปด นะครับพระซื้อไปสามแสนแปด นะแน่นอนครับเขา เขาไม่ได้อยากจะคืน ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนเขาไม่ได้อยากจะคืน นะครับเพียงแต่ว่า พระองค์ที่เขาอยากได้แล้วเขาซื้อไปสามแสนแปดเนี่ย สามแสนแปดนี่เป็นพระตัวเปล่านะครับแล้วก็ทำตลับเพชรไปให้อีก หนึ่งใบ เขาไม่ได้อยากคืนครับ เพียงแต่ว่าพระที่เขาได้ไปแล้วเนี่ย เขารู้สึกว่า มัน ซื้อเพราะมันมีบัตร อ่าซื้อเพราะมีบัตรรับประกันมาด้วย นะครับแล้วก็ ข้างนอกบอกเบาหน่อยได้ไหมครับ เนาะบอกข้างนอกบอกเบานิดนึง นะครับซื้อเพราะมีบัตรมาด้วย นะครับ แล้วก็ เป็นพระของเซียนใหญ่ อ่าผมว่าเป็นเซียนที่มีชื่อเสียง นะครับท่านหนึ่ง นะครับ ก็ เลยคิดว่าโอเคนะครับยังไงก็ขอโทษนะครับขอเช็ดกล้องนิดนึงคนที่เอามาขายก็เป็นเซียนพระ อ่า ที่ มี Facebook มีโปรไฟล์โอเคดีเขาก็ซื้อ แต่พอซื้อไปแล้วเนี่ยมันเกิดปัญหาที่พระเนี่ยดูแล้วไม่เก่า อ่าดูแล้วไม่เก่าไปเปรียบเทียบกับเนื้อคุกลัก หลายหลายองค์แล้วไม่เก่า เรื่องนี้เขามันเขาไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเกิดประเด็นเมื่อ สี่ห้าวันนี้ไม่ใช่ เขาก็เขาเป็นคนมีตังค์ครับคนซื้อเป็นคนมีตังค์ เขาก็เลยเอาพระเนี่ยไป เนี่ย ให้ลองขายดูซิ อ่าให้ลองขายดูซิว่าพระเนี่ยขายได้ไหม ปรากฏว่า พระที่มีบัตรองค์เนี้ย เอาออกไปขายแล้ว โดนตีเกครับ ก็ขึ้นไปขายเอาตรงบนห้างนั่นแหละ แน่นอนครับศูนย์พระเครื่องที่ใหญ่โตก็คืออยู่บนห้างพันทิพย์งามวงวาน เขาก็เอาพระเนี่ย ขึ้นไปขาย ปรากฏว่าพระองค์นี้ ไม่มีใครซื้อเป็นพระเก๊ แล้วเป็นพระที่คนขายมาเป็นเซียน คือบางคนบอกทำไมพี่โอ๊ตไม่บอกเลยคือมันบอกไม่ได้ เรายังถือว่าให้โอกาสและเรายังถือว่าให้เกียรติ แต่แค่การกระทำวันนี้ผมว่ามันไม่โอเคมันไม่โอเคตรงที่ว่าเจ้าของเนี่ย เนื้อพระเนี่ยถ้ามันเป็นพระแท้ เขาไปขายที่ไหนก็ได้ หรือเขาแขวนเนี่ยก็มีพุทธคุณ ผมยืนยันนะครับเจ้าของเนี่ยไม่ได้อยากขาย แต่พอมันเป็นพระเก๊ที่มีบัตรอะ แล้วเป็นพระเซียนด้วยเนี่ย คือจะให้ไปออกบัตรอีกกี่ครั้งมันก็ออกได้ แต่พอรู้แล้วว่าเก๊มันแขวนไม่ได้ ขายก็ไม่ได้ ความรู้สึกเขาคือเขาก็ไม่รู้จะเก็บพระไว้ทำอะไร แค่นั้นเองครับ เขาก็ไม่รู้ว่าจะเก็บพระไว้ทำอะไร เขาก็เข้าใจด้วยนะพอเล่าต้นสายไปเหตุว่าพระเป็นพระใครเพราะ เจ้าของพระเคยโพสต์รูปพระองค์นี้ ไว้ใน เฟซบุ๊ก ตัวเองตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วสามปีที่แล้ว สองสามปีที่แล้วเนี่ย ได้เคยโพสต์ ภาพพระ ปิดตาองค์เนี้ยพร้อมบัตรไว้ใน เฟซบุ๊ก ตัวเองด้วย นะครับอ่ะเขาก็เข้าใจทุกอย่างเขามีตังค์ เขาก็เลย ให้เอาพระองค์เนี้ย ไปขายคืนเจ้าของเดิม เจ้าของคนแรกเลยเจ้าของเดิมเลย นะฮะคือเท่าไหร่เขาก็ยอมขายเพราะเขาแค่เขาก็ไม่ซื้อพระจากเซียนกลุ่มนี้อีก ไม่ซื้อพระจากเซียนพวกนี้อีกไม่ซื้อพระพ่อบัตรอีกก็แค่นั้น นะฮะ เขาก็เลยเอาพระเนี่ยให้คน ไปขายคืนเซียนคนนั้น สิ่งที่ได้รับคำตอบกลับมามันช็อกครับ คือเซียนพระคนนั้น ไม่ซื้อพระองค์นั้น จำพระตัวเองได้ บอกได้เลยว่าพระองค์เนี้ย ไปอยู่ที่ไหนรู้เขาจำได้ว่าเป็นพระเขา แต่เขาบอกว่า เขาไม่ซื้อ คนที่นำไปให้ ก็บอกว่า เจ้าของเขาจะใช้ตังก็ต้องออกลูกนี้ถูกไหมครับหักเท่าไหร่ก็ได้ อ่าคุณฟังไปเรื่อยๆนะหักเท่าไหร่ก็ได้ ก็คือเจ้าของเนี่ยเขายอมแล้วคือเขาไม่ได้เสียได้ตังค์แต่แค่โอเคยอมเสียค่าโง่ไป อ่าจะ หักเท่าไหร่ก็หักไป ก็แค่ไม่ต้องซื้อพระกับเซียนกลุ่มนี้เซียนคนนี้อีก นะครับ อ่า คราวนี้ นะฮะ เขาก็ มันไม่มีทางออกมันไม่มีทางไปไหนเขาก็มาปรึกษาผม อ่าเขาก็มาปรึกษาผม ผมว่าไม่เป็นไรนะครับ คือสนิทกันด้วยนะครับประมาณหนึ่งเขาก็มาปรึกษาไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ผมลอง นะ ผมลองช่วยแล้วกัน นะคือการที่ผมโพสต์ Facebook เนี่ย ไม่มี นะครับ ยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครเป็นเซียนคนไหนผมไม่ได้บอกด้วย ว่าพระอะไร คือเหมือนเราอะยังให้โอกาส นะครับ จนเราบอกว่าให้เวลาสองวัน อ่าเมื่อเมื่อประมาณช่วงเย็น เจ้าของโทรกลับมาว่าโอเคมีอะไรเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมให้น้องคนนี้ดิวตรงกับพี่โอ๊ตเลย โอเคไม่เป็นไรก็แล้วแต่ครับดิวกับใครก็ได้เขาบอกโอเคพี่พี่พี่นะครับเขาให้คนติดต่อมาเรื่องพระแล้วอ่ะโอเคให้คนติดต่อมาเรื่องพระแล้ว ก็ อ่าเอาอย่างนี้แล้วกันพี่พี่ว่าผมอะ จะ ขายคืนเขาเท่าไหร่ดี ผมก็บอกว่าโดยปกติเนี่ยพระ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคุณซื้อมาเท่าไหร่ล่ะอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยืนพื้นบางครั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณซื้อมา สามแสนแปดหมื่น สามแสนแปดหมื่น ห่างสามสิบก็อยู่ประมาณแสนนึง เนี่ยเอาสองแสนแปดแล้วกัน ไม่เป็นไรพี่ผมเบื่อแล้ว ผมเอาสองแสนห้าแล้วกัน เจ้าของพระน่ะเบื่อด้วยนะจะเรียกสองแสนแปดคือแม่ผมเรียกเอาสองแสนห้าแล้วกัน นะครับก็บอกไปสองแสนห้าแต่สิ่งที่ได้ตอบกลับมามันช็อกครับ มันคือเซียนคนนั้นน่ะ นึกว่าเขาอ่อนมั้งครับ ต่อเข้ามาแสนห้า ต่อเข้ามาแสนห้า พอต่อมาแสนห้าปุ๊บเจ้าของเขาโมโหเขาขึ้นเลย คือเขาเขาเขาขึ้นบอกว่างั้นพี่เอางี้แล้วกันตังค์อ่ะผมไม่เอาแล้ว นะครับ ผมอะบอกเลยว่าผมเอาสามแสนบาทไม่ลด นะคือสามแสนบาทอ่ะผมเอาสามแสนบาทผมไม่ลดด้วย อ่า นะครับ คือพอมาถึงณจุดเนี้ย เผื่อเซียนพระคนนั้นยังไม่รู้ผมจะได้พูดให้ฟัง ให้เข้าใจว่า วงการพระเนี่ยไม่มีใครที่เขาอยากจะให้เรื่องราวแบบนี้ มันเกิดขึ้น นะครับคุณฟังผลบวกและผลลบนะเอาง่ายๆเลย ซื้อตั้งแต่วันแรกอะนะซื้อเขาถูกๆเนี่ย ไม่เกิดเรื่องเนี่ย ยังเอาไปหลอกขายคนอื่นต่อได้ ประเด็นคือพระ เก๊ที่มันออกบัตร ได้เป็นพระเซียนคนในอ่ะ นะครับออกบัตรได้ออกกี่ครั้งก็ออกได้แต่มันขายไม่ได้มันแขวนไม่ได้อ่ะ มันมันมันเหมือนปล้นเขานะผมบอกเลยมันเหมือนปล้นเขา ถ้าพระแท้เนี่ยเขาไม่ต้องมาคืนกูหรอก นะครับเขามีตังค์ขนาดนั้นนะเขานะเขาไม่เอามาคืนอยู่แล้ว อ่าชอบผมจะเล่าให้ฟังว่าไอ้เรื่องฉ้อโกงเนี่ยมันบาดลึกนะ ผมบอกคุณแบบนี้เลยครับว่าเฮ้ย รู้ไหมว่าผลเสียมันเกิดขึ้นอะไรคือยังไงคุณก็ต้องคืนตังค์เขาผมจะบอกให้ เจ้าของเนี่ยถ้าเขาฟ้องร้องขึ้นมาเนี่ยเขาได้ตังค์ของเขาครบทุกบาททุกสตางค์ ทำไมไม่เลือกเสียตังค์อย่างเดียวอ่ะ เพราะตังค์ที่เสียไปก็คือตังค์ที่เอาของเขามาแล้ว ถูกปะเลือกคืนตังค์เขาไปเสียตังค์อย่างเดียวไม่เสียชื่อ อันนี้บ้าหรือเปล่าคือยอมคือเสียดายตังค์ จนเรื่องราวมันจะลามใหญ่โต เอาง่ายๆนะผมพูดถึงว่า ด้วยความหวังดีว่าฉลาดนิดนึงครับ เสียตังค์ดีกว่า ดีกว่าจะเละไปกว่านี้เพราะเงินน่ะคุณต้องเสียอยู่แล้ว เขาฟ้องฉ้อโกงขึ้นมาเนี่ยเสียชื่อเสียตังค์โหเสียมหาศาล แล้วถ้าเขารู้คือตอนนี้คนวงในอ่ะรู้คนวงนอกยังไม่รู้ แล้วคนวงนอกรู้ว่าผมถามจริงจะโดนคืนพระอีกเท่าไหร่ แล้วไม่ใช่แค่นั้น ชื่อเสียงพอเอ่ยชื่อออกไปปังว่าเป็นปุ๊บเนี่ย มันจะเสื่อมเสียถึงสมาคมด้วย แล้วฝากเตือนไปอีกมันจะเสียรางวัดกับสมาคมด้วย มันจะทำให้ชื่อเสียงคุณน่ะ ภาพลักษณ์คุณน่ะกับคนจากคนใหญ่อ่ะมันเสียหายไปด้วยคือเรื่องแค่นี้มันมันไม่ไม่ผมไม่เชื่อเลยนะ ว่ามันจะมันจะมามันจะมาเสียดายตังอะไรกับตรงนี้ เลือกเสียตังอย่างเดียวจบแต่ถ้าปล่อยไว้เสียตังเสียชื่อ เสีย วงการด้วย ผมเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้มีอีกหลายคนเซียนพระที่โดนคืนพระ แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะขายให้ ไอ้พระที่เต็มหน้าตู้กันหลายๆตู้เนี่ยผมบอกเลยคืออันนี้แน่นอนครับ นะฮะ เขาก็กำลังผัดผ่อนระยะเวลาในการคืนตังแต่คุณไม่ต้องคุยกับสันขวานสันขวานคืนครบหมดใส ใครเคยเปลี่ยนพระคืนมากับสันขวานยังไม่ได้ตังพิมพ์ออกมาเลย นะครับแต่หลายหลายคนหลายหลายเซียนที่เขาประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ ถูกไหมฮะ ไปทำให้เขากลัว ไอ้พระมีบัตรเนี่ย มันจะแห่คืนกันเยอะมากกว่านี้ไหม นะครับมันจะแห่คืนกันมากกว่านี้ไหม อ่าฉะนั้นผมต้องบอกครับว่าโอเค นะ พระเรา แล้วเราปฏิเสธไม่ซื้อมันไม่ได้มันโอ้โหมันเรื่องยาวเสียตังค์อย่างเดียวดีกว่า แล้วผมอ่ะไม่ใช่ ถ้าผมอยากจะ ทำอะไรอ่ะผม ผมผมทำได้มากกว่านี้เยอะอันเนี้ยผมแค่เห็นใจ ผมแค่อยากทำให้คนเก็บพระมีความสุข และผมก็อยากให้เซียนพระทำในสิ่งที่ถูกที่ควร แค่นั้นเอง นะครับผมอยากให้คนซื้อพระเขาก็มีความสุขกับการซื้อพระ ตังก็ได้ของเขาไปแล้วก็คืนเขาไปดิครับเขายอมให้หักด้วย ถูกปะ เนี่ยดีไม่ดีเขาก็จะซื้อพระจาก คุณต่อจากเซียนพระต่อให้พระมันแท้หรือมันเก๊ถ้าคุณมีการรับผิดชอบ เขาก็ยังแฮปปี้เขามีความสุขแต่พอมาเป็นแบบไม่รับซื้อคืนเลยหรือรู้ว่าตกเป็นรองแล้วพระเก๊มีบัตรจะไปบี้เขาแบบถูกๆขายไปสามแสนกว่าจะนะ เอาเข้ากระเป๋าให้โอ้หักเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างเงี้ย คือ ผมบอกเลยนะยังไงสุดท้ายแล้ว เป็นเรื่อง นะฮะเป็นราวขึ้นมาคุณก็ต้องคืนตังค์เขาครบดีไม่ดีต้องคืนครบ สามแสนห้าหมื่น ด้วย ตังอ่ะเขาได้อยู่แล้ว ถ้าเขาฟ้อง สุดท้ายคุณอ่ะจะเสียทั้งตังจะเสียทั้งชื่อแล้วลามไปเสียวงการด้วยคิดให้เป็นไม่น่าเชื่อว่าเรื่องแค่นี้จะคิดไม่ได้ นะครับอ่าไม่น่าเชื่อว่าเรื่องแค่นี้จะคิดไม่ได้ นะครับ ผมบอกนะครับว่าพระเนี่ย ถ้าเป็นบัตรของคนขายอ่ะ คุณฟ้องร้องได้แต่พอเป็นบัตรอย่างเงี้ย เนี่ยพอเป็นบัตรที่ออกจากสมาคมอย่างเงี้ยผมถามจริงอะ ให้ไปออกกี่ครั้งก็ออกได้แต่มันขายไม่ได้อะมัน นะครับอันนี้มันคือ มันคือจุดบอดจุดหนึ่งที่ผมอยากให้แก้ไข เนี่ยฉะนั้นเรื่องราววันนี้จึงอยากจะบอกว่าพรุ่งนี้จัดการให้เรียบร้อยครับ อ่าพรุ่งนี้จัดการให้เรียบร้อย นะครับผมบอกเลย มันไม่คุ้ม ผมถามจริงเรื่องนี้มันแจ้งความได้อยู่แล้วมันคือฉ้อโกง เซียนพระอาจจะไม่รู้กฎหมาย แต่กฎหมายมันใช้ได้จริงในตอนนี้ ขอละครับด้วยความห่วงใยนะ เงินน่ะก็ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เงินของเราเงินไปเอาของเขามาแล้ว นะครับ เออ นะฮะ ดีกว่าปล่อยให้มันเสียไปมากกว่านี้ครับ นะอันนี้ก็ นะ บอกไว้นะครับด้วยความหวังดีนะ บอกเลยสุดท้าย คุณต้องคืนตังเขาอยู่แล้ว แต่ถ้าเจ้าของเขาไม่แฮปปี้เนี่ย เขาคือตอนนี้เหมือนเขาจะไม่เอาไม่เอาตังค์แล้วด้วย เขายังดีนะเขายังบอกว่าสามแสนไม่ลดเลยเนี่ย แต่ถามถ้าวันหนึ่งเลยไปเขาบอกเขาไม่เอาตังค์แล้วเนี่ย เขาขอฟ้องอย่างเดียวเนี่ย แล้วสุดท้ายนะคุณจะต้องไปชดเชยอีกหลายค่าให้เขานะผมจะบอกให้ นะครับ ไม่คุ้มครับ แล้วสุดท้ายผมบอกเลย ตัวคุณเอง ก็อยู่ใน ก็มียศมีตำแหน่งอยู่ในสมาคมแล้วภาพลักษณ์กับตัวคุณ กับผู้ใหญ่ในสมาคมเขาจะมองคุณว่าเป็นคนยังไงฮะ นี่เตือนด้วยความหวังดีนะครับโอเคนะฮะอ่ะนะครับปะไม่มีอะไรพูดมากก็คือเราไม่ได้ซ้ำเติมหรือไม่อะไรเราแค่อยากให้ทุกอย่างมันอยู่ในสิ่งที่ถูกที่ควร ถ้าเขามีทางออกเขาก็คงไม่ต้องมาหาผม นะครับแต่เมื่อมาหาผมคือคือคุณสามารถแก้ปัญหาได้ง่ายนิดเดียวทำไมเสียดายตังค์ไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจจริงๆคือมันมันต้องเข้ามาได้ตั้งนานแล้วครับกฎหมายจริงๆมันมีมันฟ้องร้องได้อยู่แล้วแต่เมื่อเมื่อในการฟ้องร้องไปปังเนี่ย โอ้โห ทำไมคุณคนเดียวต้องทำลายวงการพระผมไม่เข้าใจครับ นะ ไม่เรายังต้องให้โอกาสเขา อ่าเรายังต้องให้โอกาสเขานะครับคืนนี้เราให้โอกาสมาสองมาสองวันแล้ววันนี้ก็จะต้องให้โอกาสเขาว่าโอเค นะครับถ้าคุณไปเคลียร์ซะ แต่คือเขาพูดมาคำหนึ่งสึ่งกันนะ นึกว่าโจรจะกลับใจแต่โจรไม่กลับใจ เขาให้โอกาสขนาดนี้แล้วเจ้าของเนี่ยสองแสนแปดบอก ไม่เอาผมเบื่อแล้วพี่หมอสองแสนห้าพอ ยังไปต่อเขาแสนห้านึกในใจอื เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันเดี๋ยวเรื่องราวจะใหญ่โตครับตังก็เอาของเขามาแล้วครับนะ
เรื่องราวคล้ายๆช่องเวิร์คพอยท์
ครับ
ฟ้องไม่ได้ครับ เพราะพิสูจน์ไม่ได้
อ๋อผมบอกแล้วว่าเขาไม่ได้ฟ้องว่าพิสูจน์หรือไม่พิสูจน์ เขาไม่ได้ฟ้องว่าพิสูจน์หรือไม่พิสูจน์เขาฟ้องในฐานะที่นะครับคือเอาง่ายๆนะถึงพูดตรงๆนะถึงให้ฟ้องไม่ได้นะเสียชื่อก็ไม่คุ้ม จริงๆให้เสียชื่อก็ไม่คุ้มนะ ถูกไหมฮะเสียชื่อไม่คุ้มคืออะไร แล้วคนที่เขาซื้อพระจากคุณไปแต่ละองค์อ่ะเขาจะสบายใจไหม แล้วผมเตือนเลยตอนนี้ถ้าเขาเอาพระทุกองค์ที่ซื้อจากคุณไปออกบัตรแล้วบัตรยิ่งออกงงๆอยู่ด้วย ผมเอาร้อยองค์ต้องมีสี่สิบองค์ออกไม่ได้เอาเดี๋ยวก็มันเทิงกันไปใหญ่โตอ่ะนะครับเดี๋ยวก็รีเช็คกันใหญ่โตฮะ นะครับ ไม่คุ้มมันทางไหนก็ไม่คุ้มครับ ถ้าเขารับประกันต้องคืนเขาไม่รับประกันไม่คืนหรือเปล่าขายพระพร้อมบัตรนี่ประกันออโต้ครับ ถ้าขายไม่ประกันต้องขายโคนต้นโพครับ ถ้าขายพระพร้อมบัตรรับประกันนี่มันต้องรับประกันกันออโต้ฮะ แต่สุดท้ายแล้วคือมันไม่คุ้มกับชื่อเสียงครับและผมต้องบอกเลย บุคคลคนนี้เป็นบุคคลที่ไม่ใช่ไม่ใช่เซียนธรรมดาไม่ใช่เซียน Facebook ไม่ใช่แอดมินกลุ่มอันนี้คือต้องระดับว่านะครับเขาเป็นเซียนที่ อือหือนะฮะโอเคครับเดี๋ยวก็ เรา ไม่พูดไม่ซ้ำเติมก็ไม่ซ้ำเติมเรามีหน้าที่ไกล่เกลี่ยให้อย่างเดียวนะครับ อ่านะฮะ เห็นไหมครับขนาดไลฟ์อยู่ตอนนี้ทุกคนยังขอชื่อย่อยังอยากรู้ชื่อเลย ผมเอาว่าคนในวงในอ่ะรู้แต่คนนอกยังไม่รู้ ฉะนั้นไปจัดการให้เรียบร้อยครับ เนี่ยจัดการเรียบร้อยเนี่ยมันจะได้เสียเฉพาะคนในไม่เสียไปถึงคนนอก เรื่องมันก็จะนะฮะโอเค นะครับ วงการพระเครื่องมันก็จะยังดำเนินไปได้ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้คนนอกรู้ด้วย ผมเอาเถอะครับว่ามันสะเทือนวงการแล้วจะคืนพระกันอีกเยอะครับ นะฮะ คือทุกอย่างมีหมดแล้วครับ อ่าเนี่ยก็แค่นั้นเองครับ